มาสรุปเรื่องหุ่นยนต์รัสเซียที่ล้มคว่ำกลางเวทีจนกลายเป็นไวรัลกันครับ นี่คือเรื่องของ AIDOL หุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์ที่รัสเซียตั้งใจจะโชว์ศักยภาพด้าน AI เต็มที่เลยนะ แต่ปรากฏว่าการเปิดตัวดันกลายเป็นมีมไปซะงั้น เรื่องนี้มีประเด็นสำคัญอยู่ 3 ข้อครับ 1 คือฉากล้มสุดคลาสสิกนั่นแหละครับ ภาพคือเจ้าหุ่น AIDOL เนี่ยเดินออกมาพร้อมเพลงประกอบหนังเรื่อง Rocky เลยนะ แต่เดินได้ไม่กี่ก้าวก็เสียการทรงตัวล้มหน้าทิ่มลงไปบนพื้นเลยครับ ทีมงานก็รีบวิ่งเอาม่านสีดำมาบังแบบทุลักทุเล ซึ่งมันยิ่งทำให้ภาพที่ออกมาดูตลกปนน่าอายไปกันใหญ่ 2 คือเสียงจากทีมผู้พัฒนาเอง คือพวกเขาเป็นทีมวิศวกรอิสระเล็กๆ แค่ 14 คนเองนะครับ ใช้ทุนตัวเองไม่ใช่โครงการรัฐเลย เขาบอกว่างงที่เรื่องนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ แล้วก็อธิบายว่าที่ล้มเนี่ยมาจากปัญหาการปรับเทียบระบบบนเวที ไม่ใช่ความผิดพลาดของตัวหุ่นยนต์ แล้วก็ทิ้งคำคมไว้เท่ๆเลยนะว่า สิ่งที่น่ากลัวจริง ๆ ไม่ใช่การล้ม แต่คือการไม่ลุกขึ้นสู้ และสุดท้ายประเด็นที่ 3 คือความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังครับ เหตุการณ์นี้มันสะท้อนความพยายามของรัสเซียที่จะกระโดดเข้ามาแข่งเรื่องการพัฒนาหุ่นยนต์กับยักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐและจีน ท่ามกลางมาตรการคว่ำบาตรและถึงมันจะดูน่าอายนะ แต่ผู้เชี่ยวชาญก็มองว่าความล้มเหลวเป็นเรื่องปกติมากในการพัฒนาเทคโนโลยีที่ซับซ้อนครับ สรุปก็คือการล้มครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องน่าอาย แต่มันคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนมากๆ ถึงช่องว่างระหว่างความทะเยอทะยานทางเทคโนโลยีของรัสเซียกับความเป็นจริงที่ต้องเผชิญครับ